สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับเป็นตู้พระหมู่ 7 ไม้สักนะครับรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยรุ่นนี้นะครับคือต้องบอกว่าไซส์กำลังใช้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปเป็นขนาดหมู่ 7นะครับตามชื่อเลยแล้วก็ด้านล่างมีที่เก็บของให้เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนะครับฝากแฟนเพจแฟน YouTube แฟนเพจ Facebook ทุกท่านเลยท่านใดที่ยังไม่เคยรับชมนะครับรุ่นนี้มาเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสวยมากด้านบนมีตาจักรติดให้ด้วยผมขออนุญาตให้ขนาดกันก่อนเลยนะครับลึกก่อนเลยคุณลูกค้าหน้าถึงหลังลึกอยู่ที่60เซนนะครับหน้ากว้างอยู่ที่90เซนครับยาวนะครับ90 ซมนะครับความสูงรวมจากบนถึงพื้นล่างอยู่ที่1เมตร98เซนติเมตรครับตรงนี้เราใส่เป็นเลขฮวงจุ้ยให้ด้วยนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ ไม้สักแท้ทั้งหลังนะครับคุณลูกค้าที่สำคัญด้านในแบ่งเป็นหมู่ 7 อย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยเป็นตู้กระจกนะครับบานเปิดซ้ายขวา2ข้างนะครับด้านข้างนี้จะมีปุ่มจับมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับยกขอยกตัวอย่างนะครับบานจะเปิดออกแบบนี้นะครับคุณลูกค้าแล้วก็นำองค์พระเข้าไปวางด้านในนะครับลงมาด้านล่างตรงนี้ที่ผมดึงออกมาตรงนี้ครับเป็นถาดวางของถวายนะครับคุณลูกค้ามีงานวันพระหรือว่ามีงานนำของมาถวายวางด้านหน้าได้ผลหมากรากไม้น้ำนะครับหรือว่าไม่ใช้เราสามารถดันเก็บเข้าไปแบบนี้ได้คุณลูกค้านะครับตรงนี้ต้องบอกว่า ไม้สวยมากนะครับแล้วลงมาด้านล่างคุณลูกค้าตรงนี้เรามี option เป็นลิ้นชักให้นะครับ4ลิ้นชักนะครับ มาพร้อมกับรางเหล็กนะครับใช้งานง่ายเลื่อนลื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่ารับน้ำหนักได้พอสมควรเลยนะครับมีกุญแจล็อกให้ทุกอันเลยนะครับตัวนี้ผมเจาะใส่กุญแจล็อกให้ลูกค้าทุกอันเลยนะครับสามารถเก็บของมีค่านะครับได้บ้างนิดหน่อยนะครับก็มีกุญแจล็อกยังไงก็ save ไปอีกหนึ่งขั้นแล้วครับเนาะก็ประมาณนี้คุณลูกค้าตัวนี้คือจะเป็นสีลิ้นชักนะครับเหมือนกันนะครับแล้วตรงกลางก็จะมีเป็นถาดวางของถวายตัวนี้ราคานะครับคุณลูกค้าสีเนื้อไม้ผมอยู่ที่ 22,900 บาทครับรุ่นนี้เป็นหมู่ 7นะครับถ้าเป็นสีเสี้ยนขาวแบบตัวด้านข้างนะครับคุณลูกค้าต่างกัน 1,000 บาทนะเพราะทำยากกว่าแค่นั้นเองคุณลูกค้าแต่สีนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงนะครับลูกค้าผมนิยมชอบกันมากๆเลยนะครับแบบนี้ฮะคุณลูกค้าโชว์ลายไม้สักสวยๆเลยตอนนี้ก็ท่านใดชอบอยากได้เป็นเจ้าของก็มี2สีหน้าร้านครบเลยนะครับปกติจะมีสีเส้นดำด้วยตอนนี้เส้นดำหมดตัวนี้อยู่ 23,900 บาทตัวนี้ 22,900 บาทนะครับแล้วที่สำคัญตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นคุณลูกค้านะครับผมมีต้นโพนะครับสีขาวแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตแพนกล้องมานิดนึง เนี่ยครับเป็นพาร์ทวูดนะครับพลาสติกผสมไม้สีขาวแบบนี้ผมแถมให้ฟรีไปเลย1ต้นนะครับเมื่อท่านซื้อเป็นตู้พระผมทุกรุ่นตอนนี้ผมจัดพิเศษให้เลยนะครับไม่ขายด้วยนะครับแถมให้ฟรีไปเลยในราคานี้นะครับ 22,900 บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทางเพจร้านได้เลยนะครับ Facebook ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับยังไงข้อความสอบถามหรือว่าทาง LINE แอดนะครับเบอร์โทร 090-4446649 ครับคุณลูกค้าไลน์มาหรือโทรมาถามได้เลยนะครับหรือท่านใดอยากจะแวะมาชมสินค้าจริงหน้าร้านร้านผมอยู่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับปักหมุดมาที่ร้านได้เลยคุณลูกค้าครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับยังไงฝากคุณลูกค้าด้วยนะครับอยากได้อยากชมของจริงมาแวะได้เลยร้านเปิดทุกวันนะครับยังไงฝากผู้ติดตามลูกค้าผมทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งไว้นิดนึงคุณลูกค้าท่านจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆนะครับผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำนะครับขึ้นจะได้เห็นสินค้าใหม่ๆอัปเดตอยู่ตลอดนะครับฝากด้วยเลยวันนี้ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ